ชื่อนายยุทธชัย ชำนาญนุสรณ์ครับเป็นผู้ใหญ่บ้าน ห้วยไทรเหนือหมู่ที่ 6 ของตำบลห้วยเฮีย อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก849 เสียง ไม่ไปทั้งหมดเลย ยอมเสียสิทธิ์ทั้งหมดชาวบ้านไม่สนใจเลย ไม่ได้สนใจเลยเพราะว่า เขาเห็นว่าคนพวกนี้ เขามาหาประโยชน์ของเขาอย่างเดียว ส่วนประโยชน์ของประชาชนนั้นเขาไม่สนใจอยู่แล้วเลือกตั้งผ่านไปปุ๊บ เขาก็จะไปกับหีบบัตร หีบไปเขาก็ไปจากนั้นก็ไม่ได้กลับเข้ามาดูแลอะไรเพิ่มขึ้นเลยชาวบ้านก็เลยพร้อมใจกันที่จะไม่ใช้สิทธิ์ สาเหตุหลักๆก็คือเรื่องของถนน นะครับถนนเนี่ยชาวบ้านเขาเรียกร้องกันมานานละเพราะว่า หมู่บ้านเนี่ยตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2525 เป็นต้นมา ถนนอยู่ยังไงก็ยัง อยู่อย่างนั้นมันก็จะมีบางส่วนบ้างที่ได้รับการแก้ไขไปแต่นั้นก็จะแก้ไขไปตามช่วงระยะเวลา ที่ ชาวบ้านเขา ออกมาเรียกร้องโวยวายหน่อยก็ทางราชการก็รู้สึกอึดอัดก็มาทำให้หน่อยนึงแล้วก็หายไปเลย ทุกครั้งที่ไปทวงถามก็จะบอกว่า อยู่ในป่า ยังกำลัง ทำเรื่องขออนุมัติอยู่ เมื่อไม่สนใจเราก็ไม่สนใจการเลือกตั้งการเลือกตั้ง บทบาทหน้าที่ของคนที่ รับอาสาสมัคร เข้ามา รับใช้ประชาชนตรงนี้นะหน้าที่เขาเป็นยังไง อยากจะแสดงให้รู้ว่าหน้าที่ของคุณเนี่ยคุณได้ทำหรือยัง ก็ไม่เป็นไรนะครับก็แค่ออกจากผู้ใหญ่บ้าน